นี้เลยนะ
หน้าหนาวตอนนี้เลยจ้าข้าวจี่จ้า
ขายอยู่ตรงไหนข้างร้านไก่ย่างไม้ละยี่สิบ
ขายร้านไก่ย่างคนลุมค่ะ
ไก่ย่างคนลุมอยู่ตรงนี้
จ้า
อันละสิบบาทร้อนร้อน
อืม
ร้อนร้อนๆเลยนี่ทาเนยเหรอ เหรอ
ไม่ได้ทาค่ะ
แล้วมันเป็นอะไรไข่เหรอ
ขายค่ะ
ชุบชุบลองชุบให้พี่ญาดูหน่อย
ใช่
ทำแบบนี้เลยดูไว้ทุกคนดูไว้นี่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 
อ๋อวันนี้วิธีการทำ ก็คือข้าวเหนียวแบบนี้ครับ
อ่า ชุบไข่ให้เขาดูหน่อยน่าน
ใช่
ชุบเลย
ค่ะ
ได้กำไรวันละกี่บาท
ก็ โอเคอยู่
ขายดีๆอ่ะสอง
ชุบ ชุบแทบเดียวเหรอครับ
ขายดีๆเสาร์อาทิตย์ก็ได้อยู่สอง
ได้
หลักสอง
หลักสองพัน
สองพัน
ฮะ
ได้อยู่
สองร้อยหรือสองพัน
สองพัน
สองพัน
สองพันบาทหรือสองพันชิ้น
สองพัน
สองพันบาท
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 โอ้สองพันชิ้นยางสองวันสามวันแน่
อ๋อ
สองพันบาทไม่น้อยนะพี่เอกดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆเนาะ
อืม
จ้า
อันนี้มันต้องมันต้อง ชุบแค่แทบเดียวเหรอครับ
ชุบแถบเดียว
สองผืนเดียวให้มันแห้งเสร็จแล้วก็
อ๋อ ก็คือกลับด้านแล้ว
อ๋อชุบชุบเทีย
จ้ากลับ
ก็ไปชุบ
ถาด
ด้านใช
ใหม่
ชุบเทียถาด
่
ชุบไปชุบมากี่ครั้ง
ใช่
ชุบไข่
อันนี้พี่ญาเคยกินปะ
ไม่เคย
ข้าวจี่ยังไม่เคยกินเลยเหรอ
พี่ยาไม่พี่ยาไม่เคยกินเลยเนี่ย ครั้งแรกในชีวิต เพราะว่าพี่ญาเป็นคนที่ไม่คือถ้าอะไรที่ตัวเองไม่ชอบกินตัวเองจะไม่ค่อยกินไง
อ๋อ อืม
แต่เนี้ยพี่ญาเห็นอยู่แหละ แต่ว่าพี่ญาลองวันนี้วันแรกอ่ะ
ลองวันแรกชิ้นละเท่าไหร่
จ้า
อืมมีคนมาซื้อแล้ว
นะสิบบาทเหรอ
มีคนมาซื้อแล้ว
บาทจ้า
อืม
มีมีคนมาซื้อแล้วสามอันสามสิบอันละสิบ
จากข้าวเหนียวมาชุบไข่
จากข้าวเหนียวมาชุบไข่ได้อันละสิบบาทพี่ญาบอกเลยกำไร เก้าสิบเปอร์เซ็นเลยดีกว่า ในในในความรู้สึกของพี่ญานะว่าพี่ญาว่า
ในความรู้สึกใช่ไหม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะกำไรขายได้สองพันก็กำไรน่ะพันพันห้าไป พันห้าเอา กำไรพันห้าเอาเอาพี่ญาซื้อประเดิมให้ นี่ขายได้วันละสองพันกำไรวันละพันห้าพี่เอกน่าสนไหม
ข้าวก็แค่เอาข้าวเหนียวมาชุบไข่อย่างเงี้ยเหรอครับ
อืม
มันต้องปรุงรสไหม
ปรุงค่ะ
อ๋อปรุงรสด้วย
อืม เค็มเค็ม เค็มเค็ม
เค็มมันมัน
มันมัน ไม่หวาน
มันเป็นอาหารของจังหวัดอะไรอะครับ
จังหวัดเอ
โซนโซนไหนครับเนี่ย
ใช่จังหวัดของอุบลค่ะ
โซน อ๋อทางอุบลทางอีสานน่ะเหรอครับ
ของอีสานค่ะ
ไม่หวานแสดงว่าไม่ใส่น้ำตาลเลยเนี่ย
ไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่กะทิค่ะ
ห้ามใส่น้ำตาลห้ามใส่กะทิ
อืม
ใส่ได้ไหม
บางคนเขาก็ใส่
บางคนเขาก็ใส่
ใช่บางเจ้าเขาก็ใส่
อืม
เค็ม
จะมีความเค็มๆมันๆอืม
เค็มเค็มมันมัน ไม่หวาน เช้าเช้า เช้าเช้าอ่ะกินได้อ่ะ อืม เกิดมาเพิ่งเคยกินครั้งแรก ก็ดีอยู่นะ
มันก็จะเพลินๆมันๆใช่ไหมครับ
อืม
อย่างนี้มันต้องไปจิ้มอะไรอีกไหมไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องจิ้มอะไรก็กินได้เลย
กินเฉยๆเนี่ยกินกินเฉยๆ
อ๋อกินได้เลย ครับ
อืม ก็อิ่มอยู่นะ
มันก็ก็อิ่มเพลินอ่ะ
สิบบาทอิ่มอยู่นะ อืมหน้าหนาวใครอยากมาลองก็มาลองเนาะ หรือใครอยากจะไปทำเป็นอาชีพก็ไม่ต้องห่วงใช่ไหม
ไม่หวงค่ะ
ขายโลดขายโลด รวยมันมีบล็อกของมัน
อ๋อ
บล็อกที่เขาไปทำข้าวทอดนะ
อ๋อ
เออ
ก็คือเอาข้าวเหนียวมานึ่งก่อนแล้วก็มาอัดเป็นวงแล้วก็มามาให้มันแห้ง
อาชีพนี้ลงทุนน้อย แต่ได้กำไรเยอะ
อ่า
เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะทุกคน เอฟ ซี พี่ยาคนไหนอยากขายก็ลอง ต้องไปขายที่คนเยอะๆ
จ้ะ
แต่ก็จะมีคนกลุ่มเฉพาะใช่ไหมที่ชอบกินแบบนี้
นะ
ใช่ใช่ใช่คนอีสานชอบกินจ้ะ
พี่ยาจะบอกให้ตอนไหนตอนไหนเหมาะสุดที่จะขายรู้ไหมตอนเช้ามืดอ่ะ
อ๋อ
ตอนเช้ามืด
เช้ามืดเนี่ยพอสัก
แถวพวกแรงโรงงานไหม
สักเก้าโมงอะไรตีห้าสักเก้าโมง
อ่า พอเก้าโมงก็ได้เงินแล้วอ่ะก็กลับไปนอนสิเนาะ
อื ม
ขายก่อนได้เงินก่อนรวยก่อน ไปเป็นอาชีพ
จิ้มแจ่วบองจิ้มปลาร้า
ไปเก็บท้องไปกินร้านอื่นบ้าง